ไอ้นี่คำถามใกล้จะสุดท้ายแล้ว
ครับ
เขาบอกคุณเนี่ยมีชีวิตอู้ฟู่จนหลายคนเนี่ยบอกเอ๊ะคุณฟอกเงินหรือเปล่าคุณทำธุรกิจอะไร
ครับ ใช่ผมฟอกเงินแล้วก็ค้ายา
เออ
เฮ้ยไม่ใช่
ไม่ใช่
ยาอะไรครับยาอะไร
เนี่ยเดี๋ยวเขาพูด พาราพารา
ที่บ้านเป็น เภสัชกร
อ๋อคุณ
อ๋อ
ใช่
ค้ายาก็ถูกต้อง
ตอนนี้คุณทำ business อะไรบ้างตอนนี้ทำ
ใช่ใช่
business อะไรบ้าง
เว็บพนันไม่ได้ทำไม่
อย่าสิแล้ว
ไม่ได้ทำ
ได้
ทรงพี่ทรงเอซะเลยตอนเนี้ย
ไม่ได้ทำคือไม่ได้ทำ
เออ
ตอนนี้ ขายก็จริงเป็นอินฟลูเอนเซอร์แล้วก็ตอนนี้ก็คือขายรองเท้า
โอ้ไหนขอดู
ไหนๆ
แล้วก็ท
หน่อยโชว์หน่อยโชว์หน่อย
รองเท้าขอดูหน่อยนี่เหรอ
ำใช่ใช่
อันนี้ที่ดังมากใน TikTok เหมือนกันใช่ไหม
ที่ว่าเอารถไปเหยียบเอารถไปทับดูซิมันจะทนได้ไหมมันก็ยังทนได้
ใช่ ใช่ ก็ก๊อปมาจากแบรนด์ของเมืองนอกเขานั่นแหละ
ไม่ต้องพูด
เฮ้ย
ปีแล้วขายประมาณ 30,000 กว่าคู่
นี่
ใช
โอ้
่
มันดียังไงอธิบายหน่อย
คือเราต้นทุนเราคู่ละ 8,000 บาทพี่มาขาย 1,200 อ่ะคิดดูสิ
หุย คนรวยเท่านั้นที่จะทำได้
สุดยอดเลย สุดยอดเลย
คือมันดีตรงนี้ว่ามันใส่ลุยทุกที่เพราะเราใส่เนี่ย1,000
โอเค
EP เนี่ยคือ
โดนน้ำก็ไม่เป็นไร
ใช่คือใส่ลุยป่าลุยทะเลปีนเขา
ใช่
hiking camping แล้วมันคือใส่เข้ากับชุดทุกอย่างเพราะมันเหมือนกับรองเท้าผ้าใบสีขาว
จริง มันเหมือน feel แฟชั่นด้วยนะ
ใช่ขึ้นเครื่องบินอย่างนี้ได้เลยลงมาปั๊บไปเดินบนชายหาดเล่นเจ็ตสกีเข้าป่าแล้วมันไม่มีทางสกปรกไม่มีทางเสียทรงไม่มีทางเหม็นมันดูดกลิ่นดูดสีไม่ได้ไม่ทางเสียทรงได้
อารมณ์
ก็เนี่ยหลอกขายไปได้หลายหมื่นคู่แล้ว
สุดยอดสุดยอดวันนี้คุณเอามาฝากทุกคนด้วยใช่ไหม
เอามาฝากทุกคนนะครับ
นี่มีคำถามถามอีกตอนนี้คุณโสดหรือว่าคุณมีแฟนสถานะคุณตอนนี้
เออ
ตอนนี้มีแฟน
มีอ๋อคนเดิม
นี่
ใช่ครับใช่
คนเดิมคนดีนะครับ
คนเดิมคนเดิมใครเขาจะเปลี่ยนบ่อยอะนะ
ใช่ใช่
กระทบ
กระทบไอ้มันเด้งมาทางนู้น
พวกเราทั้งนั้นน่ะที่เจ้าชู้อ่ะ
มีอะไรที่อยากทำอีกบ้างในอนาคต
ตอนนี้ที่ตั้งใจทำก็นี่แหละโครงการพวกอสังหาริมทรัพย์แล้วก็ปิดโครงการแรกไปละขายหมดละ
คือสร้างหมู่บ้านขายด้วยตอนนี้ขายหมดไปแล้วเรียบร้อยชื่อโครงการอะไรฮะ
ใช่ใช่ พิธาริ แต่ตอนนี้โครงการที่2ทำแล้วก็ปลายปีนี้เจอกันแล้ว
ค่ะ
โครงการ3ก็กำลังเริ่มทำ
โอ้โหวันนี้
วันนี้
สวยงาม
ขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณดีเจภูมิมากๆนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณจ้าครับ
ที่มาให้ข้อมูลและ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณจ้าครับเดี๋ยวครับ
สิงโตนะครับ
ทัวร์มาลง ทัวร์มาลง